เดี๋ยวทุกคนเบิ่งดู เพิ่นเฮ็ดแนวนี้ไป มือค้ำเกิบไปเนาะ ไปห้องน้ำก็ไปแนวนี้ ไปผู้เดียวได้บ่ห้องน้ำนะ
ไปได้
โอ้ เพิ่นไปได้ทุกคน เจ้า ก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ทางช่องกิแก้วบ่าวลาวเหนือก็มีโอกาสที่จะได้มาเยี่ยมยามอูจิวเนาะ ซึ่งลาวเป็นคนพิการมาตั้งแต่กำเนิดเนาะ ซึ่งว่าเฮาจะเป็นแนวใด สิพาทุกคนมาเบิ่งว่าปัจจุบันนี้ลาวเป็นแนวใดเนาะ ถือว่าก็เป็นคลิปแรกแหละที่ทางบ่าวกิแก้วเองที่มาถ่ายทำ มาเผยแพร่ให้ทุกคนได้รู้จักกับอูจิวเนาะ เพิ่น เพราะว่ามาช่วงนี้ก็มานำทีมบ่าวบุญโญกับสาวบัวซ้อนนำเนาะ ตอนนี้เพิ่น เฮาก็สิเข้าไปเบิ่งว่าจะเป็นแนวใดเนาะ ไปทุกคนไปเบิ่งนำกัน อ๋อ นี่เด็กน้อยมาเบิ่งหลายเนาะ ว่าเพิ่น เขาเจ้ามาเล่น เห็นบ่าว เห็นบุญโญมาแล้วมานำแล้วนี่นะ โดย สบายดี สบายดีเจ้า เจ้า พอดีแหละ เพิ่นมาเดี๋ยวจะขอสัมภาษณ์นำหน่อยหนึ่งเนาะ นี่ชื่อ ขอแนะนำตัวได้ ชื่อจังใด ฮะ
อูจิว
อูจิวเนาะ
อูจิว แซ่เติ้น
อูจิว แซ่เติ้น ซึ่งเพิ่นอยู่บ้านห้วยเลิก บ้านห้วยเลิกน่ะเนาะ บ้านห้วยเลิก เมือง Xayabouly แขวง Xayabouly ของพวกเฮาเนาะ อันเพิ่นเป็นแนวนี้นี่ เป็นมาแต่กำเนิดบ่หรือแนวใด
โดย เป็นมาแต่กำเนิดมา
อ๋อ แต่กำเนิดเพิ่นเป็นอันนี้เลยเนาะ
โดย
ปัจจุบันอูจิวได้จักปีแล้ว
ได้ 32 ปีนี้
32 ปี โอ้ เดี๋ยวนี้เพิ่นอยู่กับไผ อยู่เฮือนนี่นะ
อยู่กับแม่กับหลาน
อยู่กับแม่กับหลาน
โดย แม่ไปสวน แม่บ่อยู่
แม่ไปสวนเนาะ โดย แม่บ่อยู่ โอ้
ยามนี้แม่บ่ได้พักบ่ได้เซาเลย แม่ไปรับจ้างตลอด
เพิ่นไปรับจ้างบ่
จ้างว่าแม่ไปจ้างว่ะ
โดย
จ้างหยัง
ไปฉีดยาช่วยเขา
ฉีดยา
โดย
เออ เนาะ ให้ทุกคนเนาะ ขออนุญาตเด้อ อูจิวเด้อ นี่
โดย
มือเพิ่นก็เป็นแนวนี้เนาะ นี่ทุกคน จะบ่มีนิ้วเลยเนาะนี่เนาะ
บ่มี
บ่มี มีแต่นิดนึง โอ้ย โอ้ เราเฮ็ดคานเอาเนี่ย ย่างนั่นเนี่ย คานไป
คานเอา ย่างบ่ได้ ยืนบ่ได้
โอ้ นี่ๆ ทุกคน อันนี้ลอกออกเนาะ เกล็ดตัวนี้เนาะ ลอกออกอยู่นี่ ลอกแล้วเนาะ เป็นบางทีเป็นลายอยู่บ่
เป็นลายกว่านี้ปกติ
ปกติเป็นลายกว่านี้ ที่ว่าช่วงนี้หั้นลอกแล้วเนาะ
นี่ยามฝนแล้วบ่ออกปานใด
เออ เป็นลายช่วงใด อันเป็นผิวแบบนี้นะ
ยามหนาวนี่
โอ้ ยามหนาวแล้วเป็นเกล็ดลายเนาะ
โดย อ๋อ ยามหนาวนี่เป็นลาย
เนาะทุกคน โอ้ยเนาะ เป็นตาอีตนเนาะ เพิ่นก็อยู่ด้วยความทรมานมาฮอด 32 ปีแล้วเนาะ ถือว่าเพิ่นก็สู้ทนเต็มที่เนาะ
โดย
โดย อ๋อ อันเป็นบาดบ่ อันคานแนวใด คานเอาเนาะ แล้ว
คานเอา
ถือว่าเป็นบาดบ่ เข้าเนี่ย
บ่ บ่เป็น
บ่เป็นเนาะ อ๋อ
แต่ว่าคานส่วนหลายก็บ่ได้คานทู่ดอก แบบใส่
ยกเนี่ย
ใส่มือค้ำเกิบเนาะ
เฮ็ดจังใด ขออนุญาตให้ถ้าเบิ่งดูเพิ่นไปแนวใด เดี๋ยวทุกคนเบิ่งดู เพิ่นเฮ็ดแนวนี้ไป
มือค้ำเกิบ
มือค้ำเกิบไปเนาะ ไปห้องน้ำก็ไปแนวนี้ ไปผู้เดียวได้บ่ห้องน้ำนะ
ไปได้
โอ้ เพิ่นไปได้ทุกคน เจ้า เพิ่นชื่ออูจิวนะ อยู่ทางอันน่ะ Xayabouly เฮาพี้แหละเนาะทุกคนเนาะ โอ้ เพิ่นก็เป็นมาแต่กำเนิดพู้นแหละเนาะ นี่เนาะ เนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ได้เนาะ <laughs> โอ้
จิวก็แต่กี้แม่นอยู่พุ้นเด้ แต่กี้นะ แต่กี้อยู่
เฮือนหลังเก่า
เฮือนหลังเก่าหลังนั้น
โอ้ มีเฮือนอยู่ลุ่มพุ้นเนาะ อันนี้ปลูกใหม่หวา
โดย แต่เดิมอยู่นะ
ตัวนี้มาปลูกอยู่พี้ใหม่เนาะ
แต่เดิมอยู่พุ้น แล้วบัดนี้ อันพอดีข้อยได้ฮู้ข่าวเนาะ ได้ฮู้ข่าวแล้วก็มาหา แล้วก็มาถ่ายรูปถ่ายหยังให้เขาเจ้าเบิ่ง ถ่ายวิดีโอไลฟ์สดอะไร หลายคนเห็นก็มาช่วยจังซี้นะ มาช่วยแล้วก็ได้ อันเขาเจ้าก็มาช่วยหลายแหละเนาะ อูจิวเนาะ
โดย
พี่น้องเพิ่นอยู่ต่างประเทศแด่ แล้วก็หลายคนเห็นสงสารก็เก็บกันมาช่วย บัดนี้มาเฮ็ดเฮือนใหม่นี่ เฮือนใหม่เด้นี่เด้
โอ้ อันน่ะ พี่น้องอยู่ต่างประเทศเพิ่นซอยเหลือ แล้วเฮ็ดเฮือนใหม่ให้เพิ่นอยู่นี่
เฮือนใหม่
แสดงว่าอยู่เฮือนนี้มีกันสามคนหวา
มีสามสี่คน
สี่คน
โดย มีหลานสาวสองคนกับแม่
เจ้านี่มีลูกคนเดียวหวา
ข้อยบ่มีลูกบ่มีเมีย
บ่ อันน่ะ เจ้าเป็นลูกคนเดียว
ข้อยเป็นลูกชายหล้า
ลูกชายหล้า อันแม่มีลูกจักคน
มีหกคน
หกคน
ห้าคนสร้างหากินอยู่ ยังแต่ข้อยผู้เดียวบ่สร้าง
แล้วเขาเจ้าไปอยู่บ่อนอื่นหมดแล้วบ่
เขาเจ้าก็มีครอบมีครัวเบิดแหละ ต่างคนต่างหากิน ต่างคนก็ต่างออกเฮือนแล้ว
โดย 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 โอ้ ถือว่าเพิ่นก็มีอ้ายเอื้อยน้องอยู่นำกันห้าคน เจ้าเป็นผู้ที่หกเนาะ
โดย
แล้วเป็นลูกชายหล้า
โดย
อ๋อ
อันนี้ก็อยู่นำแม่ แล้วแบบหลานนี่ก็เป็น หลานก็เป็นลูกของอันน่ะ อ้ายของ
หลานก็เป็นลูกของอ้าย
อ๋อ อ้ายของเอื้อยเนาะ เพิ่นมาอยู่นำว่าซั่นซะ
โดย
ก็ แล้ว ตั้งแต่นั้นเริ่มเฮ็ดมานี่ก็บ่ได้โดนเนาะ อูจิวเนาะ เฮือนเนาะ
3 เดือน
3 เดือน โดย จื่อได้บ่มื้อเริ่มอันน่ะตั้งเสา จื่อได้บ่
เฮ็ดมื้อใด
วันที่เท่าใด
เดือน 11 วันที่หยังก็จื่อบ่ได้วันที่ จื่อแต่วันเดือน
จื่อแต่เดือน
ตาเจ้าเห็นหุงบ่
บ่ บ่เห็น
ได้ยินแต่ มีแต่ได้ยินเนาะ
แต่เสียง
อ๋อ หูให้ได้ยินทั้งสองเบื้อง ได้ยินดีอยู่เนาะ
ได้ยินดีอยู่
ได้ยินดีโพด
ทุกคนเนี่ย ได้ยินดีโพดเนี่ยทุกคน
<laughs> อยู่ไสก็ได้ยินก็ฮู้ดี
โดย แต่หูให้ได้ยินดีเนาะ
ได้ยินอยู่แต่ตาบ่เห็น
ก็
บ่ได้เฮียนหนังสือได้กี่
บ่ได้เฮียนหนังสือหวา
บ่ บ่ได้เข้าโรงเรียน
บ่ได้เข้าโรงเรียน แต่ว่า
บ่ได้เข้าโรงเรียนจากบ้านเลยเนาะ
บ่เคยเข้า
แล้ว ຖືວ່ານັບເລກຍັງເວົ້າໄດ້ຢູ່ເນາະ ນັบเลขนี่ได้บ่ บวกเลขได้บ่
ໄດ້ນຳເລັກນຳນ້ອຍ.
ເອົ້າ ນັບເລກໄດ້ ນັບຮອດເລກຫຍັງເອົ້າ?
นับฮอดเลขหยัง
ເລກ 10.
เลข 10 ลองนับเบิ่งดู
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ 10.
ຕໍ່ໄປໄດ້ບໍ່?
ຕໍ່ໄປບໍ່ໄດ້ແລ້ວ.
ໄດ້ຮອດແຕ່ 10. ກ ໄກ່ ຂ ໄຂ່ ນີ້ເວົ້າได้บ่?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ເຄີຍຮຽນ.
ເຈົ້າເຊື່ອບໍ່? ລາວຄູນເລກໄດ້.
ຄູນໄດ້ນະ.
ຄູນເລກບວກເລກໄດ້.
2 บวก 2 เป็นหยัง
ເປັນ 4.
ໂອ້ຍ ງ່າຍ
ງ່າຍ ງ່າຍ ອັນນີ້ງ່າຍຢູ່ນີ້. ເອົາ ຊັ້ນ ອັນຮຽນນີ້ ຮຽນນຳຜູ້ໃດ?
ຮຽນນຳນ້ອງສາວ.
ນ້ອງສາວບອກນີ້.
ນ້ອງສາວ ແຕ່ກີ້ນ້ອງສາວເຂົ້າໂຮງຮຽນແລ້ວ ນ້ອງສາວສອນ.
ນ້ອງສາວ
ຢູ່ບ້ານເໜືອນີ້ ເປັນນ້ອງສາວຫຼ້າ ເປັນນ້ອງສາວຫຼ້າ.
ເອົ້າ ຫາກວ່າເຈົ້າເປັນລູກຊາຍຫຼ້າ ແຕ່ມີນ້ອງອີກຜູ້ໜຶ່ງ.
ມີນ້ອງອີກຜູ້ໜຶ່ງ.
ຜູ້ຊາຍຫຼ້າຂອງຜູ້ຊາຍ. ຜູ້ຊາຍເປັນຜູ້ ແຕ່ຍັງມີນ້ອງຕື່ມຜູ້ໜຶ່ງ ເປັນເຈັດຄົນຊະວ່າ.
ມີແຕ່ຫົກຄົນ.
ເຈົ້າເປັນຜູ້ທີ 5.
ໂດຍ ຂ້ອຍເປັນຜູ້ທີ 5 ນ້ອງສາວລະເປັນຜູ້ທີ 6.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ໂອ້ ຄິດວ່າ ສະແດງວ່າມີອັນນ່າ ຜູ້ຍິງຈັກຄົນ ຜູ້ຊາຍຈັກຄົນ?
ສາມຄົນ.
ຍິງສາມ ຊາຍສາມ.
ໂດຍ.
ອໍ ລາວເປັນຊາຍຫຼ້າ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ເນາະທຸກຄົນ ໂອ້ ເພິ່ນກະຖືວ່າ
ເຈົ້າກໍຫາກເຫັນເນາະ.
ອັນນີ້ກໍເປັນຄັ້ງແລກທີ່ທາງອັນນ່າ ນ້ອງບ່າວກີແກ້ວເຮົາກໍໄດ້ມາເຫັນເນາະ ແລ້ວກໍເປັນຄັ້ງແລກທີ່ໄດ້ນຳສະເໜີທຸกคนได้รู้จักຜ່ານທາງຊ່ອງບ່າວກີແກ້ວเฮานี้ ก็ที่จริงก็บุญยูก็มาเฮ็ด มาช่วยเหลือหลายๆ ครั้งแล้วแหละเนาะ แต่ครั้งนี้ก็บ่มีโอกาสได้มาเนาะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาเห็นอูจิว
ໂດຍ.
ครั้งแรกเลยเด้อ ยินดีรู้จักเด้อ
ໂດຍ.
ຊື່ອ້າຍກິ.
ຊື່ກິເด้อ ຊື່ອ້າຍກິ.
ກິຢູ່ບ້ານສີມຸງຄຸນພຸ້ນ ຢູ່ບ້ານດອນໄມ້
ບ້ານດອນໄມ້.
ບ້ານດອນໄມ້.
ແລ້ວກໍມີໂอกາດໄດ້ໄປນະ ຫານ້ອງບຸນຍັງມາ ແລ້ວກໍພໍດີຍິนข่าวว่าอยู่ทางเดียวกัน ก็มาแวะเยี่ยมยามถามข่าวเนาะ
ໂດຍ.
ແລ້ວก็สินะ มาเยี่ยมเบิ่ง ก็เห็นแต่อยู่ในคลิป ก็บ่ได้เห็นตัวจริงจักเทื่อ โอ้ เห็นสิก็ โอ้ ก็ โอ้ โอ้ โอ้
ແຕ່ວ່າເວົ້າເລື່ອງອັນນ່າ ການຮຽນໜັງສືແທ້ກໍບໍ່ໄດ້ຮຽນ ແຕ່ຫາກຂ້ອຍກໍຍັງອັນນັ້ນ ແຕ່ວ່າລາວຈື່ໄດ້ດີເດ້ ຈື່ແບບເงิນເທົ່ານັ້ນເທົ່ານີ້ ບວກກັນລົບ
ເງິນນີ້ ຈັບເງິນນີ້ຮູ້ບໍ່ ຮູ້ບໍ່ ຍັງເປັນບໍ່ ຍັງຮູ້ນີ້?
ບໍ່ ບໍ່ຮູ້.
ບໍ່ຮູ້.
ເຮົາສຳຜັດບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ສຳຜັດເນາະ. ໂອ້ຍ
ເງິນນີ້ເທົ່ານີ້ລ້ານ ເທົ່ານັ້ນລ້ານ
ເທົ່າໃດບວກກັນນະຮູ້.
ບວກກັນແລ້ວຮູ້ໄດ໋ ບໍ່ແມ່ນວ່ານັບເລກບໍ່ເປັນແລ້ວບໍ່ຮູ້. ໄອ້ໃຊ້ຈ່າຍເທົ່ານີ້ 10,000 20,000 25,000 30,000 ລົບເທົ່ານີ້ເທົ່าນັ້ນ ເງິນ 100,000 ໄປໃຊ້ຈ່າຍ 30,000 60,000 ດຽວນີ້ຈື່ເບິດເດ້ <laughs> ເນາະ ຈິວເນາະ. ເກັ່ງ ເກັ່ງ ເກັ່ງ.
ຊົມເຊີຍເດີ ສະນັ້ນເດີ ທີ່ຍັງອົດທົນສູ້ ອັນນ່າ ຮ່ຳຮຽນນຳເນາະ ທັງໆທີ່ຕາເພິ່ນກະອາໄສຮຽນນຳນ້ອງສາວເນາະ.
ໂດຍ.
ນ້ອງສາວໄປໂຮງຮຽນມາ ລາວມາສອນໃຫ້ແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ອໍ ໂດຍ ອົດທົນ ເພິ່ນກະຢາກຮູ້ຄືກັນແຫຼະເນາະ.
เจ้า กะ โอ้ย เนาะ กะเป็นตาน่าสงสารทุกคนเนาะ เพิ่นกะอยู่แบบนี้แหละเนาะ
ข้อยมาเห็น
ไปอยู่ผู้เดียว เดี๋ยวนี้บ่มีผู้อยู่นำ กะเอา บัดเข้าห้องน้ำกะไปเข้าผู้เดียว จื่อทางหวา
โดย จื่ออยู่
จื่ออยู่เนาะ
ไปจนลืม
แล้วกินข้าวกินน้ำตอนพ่อแม่บ่อยู่นำเฮ็ดจั่งใด แม่บ่อยู่นำ กินแนวใด
กะตักเองกินเอง
ตักเองกินเองเลย
โดย
จื่อบ่อนไว้ว่าแม่บอกว่า หรือว่าจั่งใด
โดย
เพิ่นเอาไว้แต่บ่อนเก่าหั่นหาเนาะ
เพิ่นเอาไว้แต่บ่อนเก่า บ่อนใหม่แล้วหาบ่เห็น
มีแต่งมไปเจอแล้วก็ตักเองกินเองสิ
โดย
โอ้ เพิ่นยังถือว่ายังสามารถช่วยเหลือตัวเองได้อยู่เนาะทุกคน โดยกินข้าวกินน้ำเพิ่นก็เข้าห้องน้ำก็ไปเองเนาะ
โดย
อ๋อ เพิ่นเข้าห้องน้ำก็เข้าเอง เดี๋ยวนี้ก็ถือว่านี่เนาะ เฮือนเพิ่นเนาะ เพิ่นว่าตอนผ่านมาเพิ่นก็ อันนี้แม่นได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ใจดีทางพี่น้องเพิ่นแด่เนาะ แล้วก็มาปลูกเฮือนมาให้เพิ่นอยู่เนาะ โอ้ ก็ถือว่าชีวิตเป็นอยู่ก็เริ่มมีเฮือน เริ่มถาวรขึ้นหลายเติบเนาะ
ที่จริงแต่ตอนนั้นเริ่มต้นที่ข้อยมาเห็นน่ะ คือกับอันนั้นเลย ข้อยบ่คิดบ่ฝันว่าอันนั้น เห็นรูปก็คือกับอันน่ะ มนุษย์ต่างดาวอยู่ในหนังนะ แบบเขาเจ้าเฮ็ดในหนังอะนะ อ๋อ ตัว
อันตอนยามน้อยมา อันตอนแต่ผ่านมานี่นะเนาะ มีผู้มาเย้ยมาเว้าหยังให้บ่ เป็นแบบนี้นะ
บ่ บ่เคยมา มี
บ่มีเนี่ย เขาบ่ได้เว้าให้เนาะ เขาเข้าใจเนาะ
โดย
อ๋อ ยังดีซั่นน่ะ ย้านบางคนหั้น บางคนมีคนมาล้อมาหยังหั้นนะ ตอนเป็นเด็กน้อยเป็นหยังหั้นน่ะเนาะ ถือว่าบ่เคยเจอจักเทื่อแบบนี้เนาะ
บ่เคยเจอจักเทื่อเลย
อ๋อ ดีๆ แล้ว ชมเชย ถือว่าอย่างน้อยก็คนบ้านเฮานี่ก็ยังบ่มาล้อกันเนาะ
โดย
โดย โอ้ เอาเนาะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วเนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะ ขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามน้องอูจิวเนาะ แล้วก็มีหยังก็มาเบิ่งติดตามต่อไปเนาะทุกคนเนาะ ก็ขอบใจหลาย ขอลาไปเพียงเท่านี้ เอา อูจิว อันลาเพิ่นแด่
บ่ซ่างว่าหยัง
เอา ขอลาไปก่อนเด้อ ฝากติดตามน้องเด้อ
ขอลาไปก่อนเด้อ พ่อแม่พี่น้องทุกคน เห็นแล้วบ่ต้องว่าเว้าให้เด้อ
บ่ต้องรังเกียจกันเด้อ เพิ่นบ่รังเกียจ เขาเจ้า
เอาเกียรตินำเด้อ
โดย โดย คนคือกัน
เว้าให้เว้าหายเด้อ
โดย โดย เจ้า เอา เจ้า ขอบใจหมดทุกคนเนาะ
ลาก่อนเด้อ
เจ้า